เล่นบอลดีกว่า นี่ตึงตึงตึงปิ้วปิ้วปิ้ว เออจริงด้วยวันนี้ อืมพรุ่งนี้ก็เปิดเทอมแล้ว แต่ว่ายังไม่มีเสื้อนักเรียนเลย เพราะว่าเสื้อนักเรียนปีที่แล้วอ่ะมันคับไปแล้วน่ะ อืม ไปซื้อที่ไหนดีกันเนาะอืม อะไรเหรอ อ๋อคือว่าฉันอ่ะจะซื้อ ชุดนักเรียนแต่ว่ายังไม่มีเลยอะไพลิน เอ็มก็ใส่เสื้อนี้ไปก่อนนี่นี่ อันนี้ไม่ใช่นี่เสื้อนี้ไปก่อนเลย มันจะได้เหรอไพลินมันไม่ได้จ้า อ้าวเหรอ แล้วต้องใส่เสื้อแบบไหนอะถึงได้อะ มันต้องใส่เสื้อ อืมใส่เสื้อชุดนักเรียนในเมือง Avatar World แห่งเนี้ยแต่ว่าอืมนึกไม่ออกว่ามันไปต้องไปซื้อที่ไหนเพราะว่าเสื้อเก่าก็คับละอ้าวจริงเหรอ ใส่อันนี้ไปเลยโอ้ยไพลิน อืมนึกไม่ออกเหมือนกันน่ะว่าจะ อืม ว่าจะไปซื้อเสื้อนักเรียนที่ไหนอ่ะถ้างั้นใส่เสื้อธรรมดาปกติก่อนไหม
Okay.
นี่นี่นี่
Wow.
โอเคก็ดีนะ แล้วเดี๋ยวขอหาก่อนนะว่ามันต้องไปซื้อที่ไหนเนาะ ขอหาก่อนนี่เลื่อนเลย ก่อนหน้าหาก่อน เอางั้นคุยเลยดีกว่า อืมสวัสดีค่ะเสื้อนักเรียนจำหน่ายที่ไหนเหรอคะ ฮัลโหล อืมไม่รับสายไม่มีใครรับสายเลยอะไพลินให้เราไปหาเองกันเลย
Okay.
ปะไปหาเองกันเลย ปึ้ง เอาล่ะไพลินฉันคิดว่าลงไปที่ร้านนี้ดีที่มีน้องหมีสีขาวอะอาจมีก็ได้ที่เราซื้อเครื่องประดับสวยๆอะ เนี่ย เออสวัสดีค่ะคุณนา คือว่าอุ๊ย คือว่ามีชุดนักเรียนที่เป็นชั้นป ห้า ขายไหมคะอ๋อชุดนักเรียนเหรอจ๊ะ ชุดนักเรียนก็อยู่ด้านหลังของหนูนั่นแหละอ๋ออันนี้เหรอคะใช่จ้าอันนี้แหละเป็นของป ห้า หนูลองใส่ดูเลยจ้านี่ ปึ๊บ
Okay.
นี่ลองใส่ดูเลยปึ๊บ โอ้โห ใส่ได้สวยมากเลยสวยไหมเพลินอุ้ยสวยจังเลย แล้วก็ใส่พร้อมกับเสื้อคลุมด้วยนะจ๊ะนี้ก็ยิ่งสวยไปเลย โอ้โห สวยมากไหมเพลินน่าสวยมากเลยเอาเสื้อนี้แหละ โอเค เดี๋ยวหนูขอใส่เสื้อธรรมดาก่อน ถ้างั้นเอาสองเสื้อนี้เลยค่ะ
Okay.
จ้าจ้าเออแล้วมีกระเป๋าจำหน่ายขายไหมคะ เอ๊กระเป๋าเหรอจ๊ะ กระเป๋าน่าจะไม่มีอ่ะจ้ะต้องไปดูที่อื่นแล้วล่ะค่ะ อ๋อเหรอคะ ถ้างั้นเอาแค่แค่นี้ล่ะค่ะ ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวนะคิดตังค์ให้นะ นี่ ตึงเออ มันต้อง reset ราคาก่อนนะ นี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูจ่ายตังค์ให้นะคะ นี่
Okay.
ตึงตึงตึงเรียบร้อยแล้ว นี่จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้ว อ๋อ ขอบคุณจ้า ไปไพลินไปกัน เออไพลินขึ้นอยู่ตรงนี้ดีกว่าไปไปกันเลย แต่แล้วเราก็ต้องไปหา รู้ละกระเป๋าไปเอาที่ไหนดีไพลิน นี่บ้านหลังนี้บ้านเก่าเราเข้าบ้านเก่าบ้างไหมไพลินเอาได้เลยจ้า นี่ถึงมาแล้ว เอะแต่ว่าเราต้องซักผ้าก่อนนะ เอ๊ะนี่มันอะไรกันเนี่ย ฮะ หรือว่ามันบั๊ก เอ๊ะทำไมมีของแปลกๆที่บ้านเราได้นะ นี่ เอาละจัดการด้านนี้เสร็จแล้วถ้าเราไปซักผ้ากันไพลิน เย
Okay.
้ไพลินขอเข้าไปด้วยนะ เฮ้ยเข้าไปได้ได้เห็นไหมใส่ไม่ได้เลยฮิ นี่ต้องใส่น้ำยานะสินะ แต่ว่าไม่มีน้ำยาตรงนี้ น่าจะนี้แหละนี่ใส่น้ำเรียกว่าอะไรนะ ใส่น้ำยาซักผ้าลงไปเลย แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มหน่อย นี่กลิ่นลาเวนเดอร์เลย แล้วก็ซักซะ
Okay.
มาไพลินไปดูอะไรเล่นๆกันไหม โอเค ถ้างั้น ทานขนมไหมจ๊ะ เออทานทานทาน แต่ว่าไม่มีอาหารสัตว์เลย เดี๋ยวค่อยไปซื้อนะจ๊ะ
Okay.
จ้า เดี๋ยวจะบอกให้ให้กระเป๋ามีตรงนี้นะจ๊ะ นี่แค่เรากดที่มันบวกบวกไปเดี๋ยวดูนะ นี่ชแวบมาละนี่ กระเป๋าก็ต้องอยู่ตรงนี้ไงไพลินที่มันเป็นลูกจีบ นี่แล้วก็กดอันนี้เลยนี่ไงกระเป๋านักเรียน เออวันนี้ขอเอาเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินหน่อยนะ
Okay.
นี่ได้แล้วนี่ไง เดี๋ยวเราค่อยถอดนะ ไพลินดู นี่เดี๋ยวถอดให้ดูเลย นี่ ปึ้ง นี่แล้วเราก็ต้องซักกระเป๋านักเรียนด้วยนี่
Okay.
ตึง ซักไปเลย ถ้างั้นเราก็นอนรอกันเลย นอนด้วย อืม ตึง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  ตึด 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 แง่แล้วมันเสียงอะไรกันอีกแล้วเนี่ยตึด ตึด ตึด TKG ตื่นแล้วตื่นแล้วฉันได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ อะไรเหรอจ๊ะ เนี่ยมันดังมาจากเครื่องซักผ้าเนี่ยตึด ตึด ตึดอ๋อแปลว่ามันเสร็จแล้วจ้านี่ เย้เสร็จแล้ว ถ้างั้นเราก็ต้องไปตากผ้ากันไปตากตรงไหนดีเนาะ เอ่อตากตรงนี้ไปเลยไหมนี่แค่เอามีดออก เฮ้ย ไหนลองดิ มันไม่ได้จ้ะไพลิน อืมงั้นไปตากไว้ไหนดีอะ ถ้างั้นเราก็ต้องไปตากที่ อืมบ้านนมสดอาจมีห้องนมสดอาจมีก็ได้นะ ถ้างั้นไพลินรออยู่ตรงนี้นะได้เลยงับ
Okay.
โอเคบ้านนมสด ติ๊กตอกติ๊กตอกอยู่ไหนเนาะ นี่แค่เราเอาที่ตากผ้ามา ปึ่งมาแล้วนี่ที่ตากผ้าอยู่ไหนเนาะ อันนี้ไม่ใช่ นี่ไงที่ตากผ้า นี่มาแล้วนะ ตึงนี่ไง นี่เอาที่คาดผมออกไว้ ในตู้นี้ซะ นี่ไว้ในตู้นี้เลย หรือไว้ในกล่องก็ได้ เอวางตรงนี้ดีกว่า นี่แล้วก็เอานี้แขวนเลยเออนี้แขวน มีเสื้อนักเรียนแขวนเสื้อนี้แขวน แล้วก็นี่วางไว้ตรงนี้เลย นี่กระเป๋าก็ ตากไว้ตรงนี้เองเดี๋ยวเราค่อยมาดูนะจ๊ะ
Okay.
นี่ติ๊กตัก ช้าจังเลย มาแล้วจ้า ไพลินอะไรเหรอตากผ้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องเปิดเทอมวันแรกแล้วนะ งาได้อยู่คนเดียวอีกแล้วอ่ะไม่ชอบอ่ะไม่ชอบ นะ นี่ก่อนไปโรงเรียนขอทำอะไรให้เธอกินก่อนนะ อะไรเหรอ เอ๊ะเหมือนนี้จะไม่ได้อันนี้หลักก็ไม่ได้อันนี้อ่ะ เออเธอทำอะไรอ่ะ ก็จะทำสูตรเมนูอาหารให้ เธอไงล่ะจ๊ะ โอ้โหเหรอ เอ แต่ถ้าว่า นี่ ปึ๋ง ส่วนนี้ก็เอาผักใส่แทน
Okay.
เออ แครอทอะ ถ้างั้นกินกินไปเลย หึ นี่ไง เราได้แล้วอันนึง ซูชิของเธอไง โอ้โห น่ากินน่ะ ยำยำยำ ไปได้กันบ้างค่ะเพื่อนๆ สำหรับหาชุดนักเรียนในวันนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้หนูจะเปิดเทอมแล้ว เปิดเทอมวันแรกนี้หนูก็ขึ้นป ห้า เลยนะคะ เพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง TKG Game ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายค่ะ แล้วก็เจอคลิปกัน แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
Okay.
เย้ เย้